สวัสดีค่ะ สบายดี มาพบกับหยิมอีกแล้วนะคะ ทุกคนคะทุกคนมีรักในวัยเรียนไหมคะ เป็นรักที่แบบว่าชอบแอบรักใครปลื้มใครเขาน่ารักอะไรเงี้ย เป็นแบบ puppy love เป็นรักวัยรุ่นสดใสสดใสอะไรเงี้ยค่ะ วันนี้นะคะหยิมก็มีเพลงเกี่ยวกับความรักในวัยเรียนมาฝากนะคะ เพลงนี้ขับร้องโดยคุณเจ้ากอล์ฟแล้วก็คุณเท่ห์ จำปาสักนะคะ เพลงนี้มีชื่อเพลงว่ารักในวัยเรียนนะคะ ตอนนี้มียอดวิวอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่น วิวค่ะ เพลงนี้เพิ่งออกได้มาออกมาประมาณสองสัปดาห์นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
หวัดดีครูครับ ขอถามครูได้ไหมครับ คือผมไม่เข้าใจครับ ที่คุณครูเคยบอกไว้ ห้ามผมมีรัก
น่ารักนะคะ
ห้ามผมไม่ให้รักใคร จงตั้งใจเรียนเข้าไว้
ใส่ชุดนักเรียน
มีแฟนไม่ได้นะครับ
ดีกีตาร์หยอกสาว
ทำไงดีครับ กำลังชอบคนหนึ่งครับ
<laughs>
กำลังจีบเขาอยู่ครับ จะให้ผมทำอย่างไร การเรียนก็รัก ความรักนี้ผมก็ใฝ่
สาวน่ารักอะ
เรียนรักควบคู่กันไปแล้วใหญ่ทำไมต้องห้าม
เรียนรักควบคู่กันไปนะคะ
แล้วหนูอายุเท่าไร
หนูอายุเท่าไหร่
สิบห้าแล้วไงทำไมต้องห้ามมีรัก เพราะอะไร ผมก็แค่อยากรู้จัก ช่วยอธิบายผมที
เพราะรักกันตอนวัยเรียนก็เหมือนจุดเทียนกลางสายฝน
แต่ผมไม่สนเพราะผมกางร่มจุดเทียน
<laughs> ไม่สนนะคะกางร่มจุดเทียน
ถึงผมมีรัก แต่ผมก็ตั้งใจเรียนแค่ขอมีแฟนสักคน
น่ารักนะคะ น่ารักในวัยเรียน ความรักแบบหนุ่มสาว
งั้นครูจะเล่าตอนครูเรียนอยู่ม
เอาครูจะเล่าเรื่องของครูแล้วค่ะทีนี้
ปลาย ครูก็มีใจมีรักกับใครหลายคน โรงเรียนก็ขาดการเรียนก็ไม่สนเกือบครูนั้นเรียนไม่จบ ฮ่ครูไม่อยากให้หนูนั้นต้องมานั่งทุกข์ใจ จะรักให้ตายยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้ หนูควรจะตั้งใจเรียน หนูควรจะภาคเพียรอย่าให้เป็นเช่นหนึ่งครูมันในอดีต
แล้วทำไมต้องเอาอดีตที่มันร้ายร้ายของครูที่เคยทำไว้ตั้งแต่เมื่อชาติปางก่อน สัญญาจะไม่ให้เป็นเหมือนเช่นดังครูแน่นอนจะขยันมันเพียงแค่ขอมีแฟนสักคน
บรรยากาศในห้องเรียนสมัยเรียนก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ มีเพื่อนมีอะไรเต็มเลย
น่าครูผมขอมีแฟนสักคนได้ไหมครับ
ไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้
ขอครูมีแฟนแล้วค่ะ
อย่าดื้อสิ ไปไปเข้าห้องไป แล้วหนูอายุเท่าไร
สิบห้าแล้วไงทำไมต้องห้ามมีรัก
ขี่ชิงช้าด้วยค่ะโอ้ยน่ารักอ่ะ
เพราะอะไร ผมก็แค่อยากรู้จักช่วยอธิบายผมที
เพราะรักกันตอนวัยเรียนก็เหมือนจุดเทียนกลางสายฝน
แต่ผมไม่สนเพราะผมกางร่มจุดเทียนถึงผมมีรัก แต่ผมก็ตั้งใจเรียนแค่ขอมีแฟนสักคน
ดีดกีตาร์ให้สาวฟัง
งั้นครูจะเล่าตอนครูเรียนอยู่มปลายครูก็มีใจมีรักกับใครหลายคน โรงเรียนก็ขาดการเรียนก็ไม่สนเกือบครูนั้นเรียนไม
เพราะรักกันตอนวัยเรียน
่จบก็เหมือนจุดเทียนกลางสายฝน
แต่ผมไม่สนเพราะผมกางร่มจุดเทียนถึงผมมีรัก แต่ผมก็ตั้งใจเรียนแค่ขอมีแฟนสักคน
เพื่อนข้างหลังก็ดื้อใหญ่เลยอะ ซนใหญ่เลย
งั้นครูจะเล่าตอนครูเรียนอยู่มปลายครูก็มีใจมีรักกับใครหลายคน โรงเรียนก็ขาดการเรียนก็ไม่สนเกือบครูนั้นเรียนไม่จบ
ครูก็เกือบเรียนไม่จบนะคะก็เลยสอนนักเรียน จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงรักในวัยเรียนนะคะ เนื้อเพลงอ่ะดีมากเลยค่ะเป็นแบบแนวความคิดสอน ว่ารักในวัยเรียนต้องเป็นยังไงต้องทำยังไงนะคะนักร้องร้องได้ดีค่ะเสียงดีมากค่ะ ความรักแบบป๊อปป๊อป puppy love อะไรเงี้ยคือสมัยเรียนอ่ะมีกันทุกคนล่ะค่ะแบบ เด็กน้อยเนาะมันต้องมีความรักแบบเพื่อนมีความรักแบบแฟนเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าต้องรักให้อยู่ในขอบเขตของผู้ใหญ่นะคะมีได้ค่ะมีได้แต่ว่าต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่ต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่นะคะช่วยกัน พากันเรียนให้จบพากัน ทำการบ้านช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะส่งตัวเองให้ถึงฝั่งฝันนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หยิมด้วยนะคะบ๊ายบาย